สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านหวย Channel ครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองสามห้านะครับ เป็นชุดเลขล่างสามตัวมาตัวหรือสองตัวนะครับ สามตัวมาตัวหรือสองตัวนะครับ ชุดนี้เดินดีที่หลักหน่วยนะครับ เดินดีที่หลักหน่วยล่าง ครับ ก็ เป็น อี พี ที่สองสามห้า ให้ย้อนไปดู อี พี ที่สองสามสี่นะครับ มันจบอีกตรงงวดหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่ออกหกห้านะฮะ ที่ผมเรียนให้ทราบว่า อี พี นี้เราได้เลขคู่นะ เราได้เลขคู่ เมื่อได้คู่ก็คือเพ่งไปที่เลขแปด ตอนนี้ถ้าหากว่าแปดไม่มาเลขคู่ที่เหลือก็คือศูนย์ สอง สี่ หก ก็เอาศูนย์ สอง สี่ หก ไปจับกันหนึ่ง ห้านะฮะ ถ้าแปดไม่มาหนึ่ง ห้ามันก็น่าจะมานะฮะ หลักหน่วยก็ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สอง ห้า สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก หนึ่ง หก ห้า ก็ถูกหกห้านะฮะ งวดที่แล้วเราได้เลขคี่นะครับงวดที่แล้วเราได้เลขคี่ เลขคี่ก็คือเลขเก้านะครับ เลขเก้ามันออกมาเก้าเก้านะ ออกเบิ้ลมานะครับ ผมตัดเบิ้ลทิ้งนะ เพราะมันออกงวดที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ามันออกมาแล้วนะเบิ้ล ผมตัดทิ้งก็เลยทำให้เสียเงิน อันนี้งวดวันที่หนึ่งเดือนหกหนึ่งเดือนมิถุนายนนะ <coughs> งวดที่แล้วไม่ได้ทำให้นะ งวดหนึ่งเดือนมิถุนาเราได้สี่ศูนย์สามมันจะมาหรือไม่นะครับ ผมก็ไม่ทราบได้นะครับ สี่ศูนย์สามนะครับ อ่างวดนี้ก็น่าจะเป็น ไม่รู้เป็นคู่หรือเป็นคี่นะ ถ้าเป็นคู่ก็ให้ดูที่สี่กับศูนย์นะครับ ถ้าสี่กับศูนย์ อีกสูตรหนึ่งมันได้เลขคี่นะฮะหลักหน่วยมันได้เลขคี่ ถ้าเมื่อหลักหน่วยได้เลขคี่มันก็อยู่ที่สามนะครับ อันนี้ให้ดูสองงวดก่อนนะ ให้ดูสองงวดก่อน อันนี้มาผิดมาหลายงวด สองงวดก่อนมันมีหกห้า นะครับ หกห้ากับเก้าเก้า ผมว่าเลขห้าหกเก้าเนี่ยจะต้องอยู่หนึ่งตัวนะ อยู่หนึ่งตัว อ่า ก็คือว่าห้าหกเก้าจะต้องอยู่หนึ่งตัว ผมเมงผมมองไปที่ห้า ห้ากับห้ากับ ห้ากับหกนะ ห้ากับหก เก้าออกบ่อยเกินนะครับ เก้า ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ นะครับ ถ้า เป็นห้า ก็อาจจะเป็นห้าศูนย์ห้าสามนะครับ ห้าศูนย์ห้าสาม ถ้าเป็นหกก็อาจจะเป็น หกศูนย์หกสามหรือกลับด้วยนะ เพราะว่าอันนี้มันมันเดินดีที่หลักหน่วยก็จริง แต่มันก็มาหลักสิบได้นะ มาหลักสิบได้ อาจจะศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับ ศูนย์หกหกศูนย์ นะครับ ก็ ห้าห้าศูนย์หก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 สามสามหกเนี้ยนะครับ สี่จะมาไหมนะครับ อีกอีกอันนึงก็ไปมองไปที่เลขเก้าก็อย่าเพิ่งไปทิ้งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นงวดนี้มีสี่ศูนย์สามจะติดจากตัวไหมนะครับถ้าติดจากตัวก็ น่าจะอยู่หลักหน่วยตอนนี้สองงวดก่อนเนี่ยมันหลุดไปอยู่ตัวที่สามนะฮะ ปกติมันก็มาหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองหลุดตัวที่สามงวดนี้ก็อาจจะหลุดได้นะ เพราะว่าสูตรนี้มันมีสูตรต้องสูตรตั้งต้อง พันเจ็ดร้อยสี่สิบหกสูตรนะครับพันเจ็ดร้อยสี่สิบหกสูตร ดังนั้นถ้ามันมีสูตรหลุดจำนวนมากมันก็จะหลุดไปที่ แถวที่สี่ที่ห้าได้นะครับอันนี้ก็มีอยู่แถวหนึ่งสองสามอยู่นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองร้อย เมื่อกี้บอกสองร้อยเท่าไหร่นะ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่ว่าเลขสามตัวมาเลขล่างตัวหรือสองตัวนะครับ โอเคนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดี ในวันที่หนึ่งมิถุนาที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์ที่ เท่าไหร่อ่ะยี่สิบแปดนะ จันทร์ยี่สิบเก้า อังคารสามสิบ นะ อ่า แล้วก็ วันพุธสามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งก็น่าจะเป็นวันพฤหัสเนาะวันพฤหัส เดือนนี้เดือนพฤษภาคมมันก็มีสามสิบเอ็ดวันใช่ไหม ครับวันที่หนึ่งวันพฤหัสนะครับ ก็จะใช้ก็ดูด้วยมันหลุดได้นะฮะอย่าก็อย่าไปทุ่มนะครับ โอเคนะครับก็ขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ